แสงมองเห็นแค่นี้นะคะ แสงจากกล้อง แต่ตาจะมองเห็นชัดลองใช้แฟลช แฟลชจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะ นี่นะคะ แสงจะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ ตอนช่วงเวลานี้ แต่ตาเปล่านี่จะมองเห็นสว่างกว่าในกล้อง ประมาณ 10% นี่ค่ะ วันนี้เรา จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเฟิร์นข้าหลวง เฟิร์นข้าหลวง มีตั้ง38สายพันธุ์นะคะ มี38สายพันธุ์ ถึงว่าเราเห็นเขามากมายหลายลักษณะเลย ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยงามเท่านี้มาก่อน ตอนที่ซื้อมา ไว้ในสวน โดนแดดนิดเดียวก็ไหม้ ตอนนี้ ครั้งนี้เอามาอยู่ เริ่มต้นมาเลี้ยงไว้ในห้องนะคะ แต่เขาอยู่ได้ไม่นานในห้องอ่ะ เพราะว่า ไม้ชนิดนี้เลี้ยงในห้องไม่ได้ ต้องมาเลี้ยงไว้ ด้านนอกอาคารที่อยู่ในชายคา ร่มๆ ตอนนั้นโดนแดดนิดเดียวไหม้หมดเลยใบ ถ้าอยู่ในห้อง เขาจะ โตช้า หรือแทบจะไม่โตเลย และมีอาการเหมือนขาดอาหาร เลยเอาออกมาอยู่ ในสวนข้างบ้าน ในร่มสแลม นี่แหละค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ปุ๋ย รดด้วยน้ำซาวข้าวบ้าง ผสมนมสดบ้าง ก็ใหญ่โตมโหฬารขนาดเนี้ย ชื่นใจมาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะมาขยับต้น เฟิร์นข้าหลวงให้น้องหน่อย น้องโตซะจนเบียด เบียดกันแล้วนะคะ เนี่ย เลี้ยงอยู่เป็นต้นเล็กๆในห้อง ต้องเอามาอยู่ข้างนอกแล้วโตเอาโตเอาเลยนะคะ น้องไม่ชอบอยู่ในห้องนะคะ ต้องอยู่นอกห้อง นอกห้องในที่มีแสงลำไรเท่านั้น โดนแดดตรงๆไม่ได้ ขยับต้นนี้หน่อย นี่ นี่ขยับให้น้อง โอ้โห ว่านหางจระเข้นี่ ขยับให้น้องหน่อย ขยับได้ไหมคะ มันชิดกันเกินไป นี่ นี่ โอ้ ดูใบเขาสิ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ ใบเขาเป็นแบบนี้ แล้วก็แตกมาเป็นช่อแบบนี้ เป็นแฉก นี่นะคะ เฟิร์นข้าหลวง เวลามาอยู่ด้านข้าง เอาออกมานอกห้องอ่ะ เขาโตเต็มที่เลย เขาชอบในที่แสงรำไรในร่มชายคานะคะ เขาจะได้แสงจากตอนเช้าประมาณ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น จะโดนแดดสายๆแรงๆไม่ได้ละ เป็นไม้ที่ พบมากในแถบทวีปเอเชียไปจนถึงออสเตรเลีย ในเขตอบอุ่นไปจนถึงเขตร้อนนะคะ อย่างแถบบ้านเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะ เป็นจุดที่เขาชอบ ปลูกได้งดงามมาก แล้วก็ เขาจะมีละอองใต้ใบ เป็นละอองเหมือนสปอร์นะคะ เห็นเขาว่าอย่างนั้น แต่แปลกจังทำไมเขามีใบแฉกๆปนมาด้วย สวยแปลกตา สวยแปลกตาจริงๆ สวยแปลกตา เขาจะมีใบที่เป็นแฉกแซมมา ให้ความชื้นทางใบหน่อย กลางคืนฝนตกแต่ว่าในชายคาอาจจะไม่ถึง ชุ่มชื้นเลย ไม่รู้ว่า อันนี้ชื่อเฟิร์นข้าหลวงชนิดไหนกันแน่นะ เราก็ได้แต่เอามานำเสนอ มีอยู่2ต้นค่ะ เป็นครั้งแรกที่เลี้ยงได้ ใหญ่โตมโหฬารเป็นขนาดยักษ์เลย ใบหนึ่งยาวเลยแขนเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลากลางนี่ก็จะเท่าวาหนึ่งของเราเลย จะเท่า2แขนของเราเลย สวยมาก ขยับให้น้องหน่อยนึงละ เดี๋ยวจะขยับ ต้นว่านหางจระเข้ต้นนี้ออกมา นะคะ ไม้ใหญ่เย้บังอยู่ โอ้โห เติมน้ำหน่อย ฟ้าเต็มไปด้วยเมฆฝน ฝนตกเมื่อคืน ประมาณ5 ทุ่ม